สวัสดีค่ะ อยู่กับหนีแมวเที่ยว Travel and My Life นะคะ วันนี้เราจะไปทอดปลาทูกับหม้อทอดกัน วันนี้ไม่ได้หนีแมวไปไหน แต่จะมาทำกับข้าวกินตอนเที่ยงแบบง่ายๆ เพราะว่ากลัวโควิดนะคะ ในยุคโควิด ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงง่ายมากเลย
สูตรของนุกนะคะก็ใช้เกลือนะคะโรยไปที่ตัวปลาพอประมาณนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเอาดีๆนะถลอกแล้ว แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็โรยเกลืออีกแค่นี้เองนุกไม่ได้บั้งไม่ได้อะไรเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ในอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ รอบแรก อ่า
เป็นไข่เจียว กำลังทำไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูด้วย แต่น้ำพริกอันนี้นะคะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ กับข้าวตอนกลางวันนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ใครชอบกินไข่เจียวแบบใส่หัวหอมแดงบ้างคะ นุกเป็นหนึ่งคนนะที่ชอบกิน ว่าแล้วก็เดี๋ยวหั่นแป๊บนึงนะคะ เวลานี้นะคะก็ได้แล้ว ครึ่งแรกนะคะ เราจะทำการกลับตัวปลากัน ไอ้ โอเคแล้วนะ กลับตัวอีก ห้า นาทีในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พูดถึงนะคะ มีหม้อทอดเนี่ยก็ประหยัดเวลาได้เยอะเลย ทอดไข่ไปด้วย แล้วก็เราก็มาทำปลาในหม้อทอดไปด้วย โอเค เรียบร้อยนะทุกคน ก็ได้ปลาทูมาแล้ว